สวัสดีค่ะ ตอนนี้นกอยู่ที่ไร่องุ่นประภัสรานะคะ ก็ถือโอกาสมาลองกล้องของ Canon LEGRIA mini ตัวนี้ก็เป็นเลนส์วายก็เห็นภาพในมุมกว้างมาก เสียดายที่ช่วงนี้ไม่มีองุ่นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็ดีมากๆเลย อากาศดีมาก แล้วก็มีคนแวะเวียนมาเรื่อยๆ วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ วันหยุดก็จะมีคนมาเดินเที่ยวที่นี่มาพักผ่อนมาขี่ม้า รอบละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ อ่า ไม่มีองุ่นแต่ก็เด็กๆก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีอาหารขายที่นี่ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะดีมากๆ อากาศดีลมเย็นสบายนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวกันไปเรื่อยๆกับ Canon LEGRIA mini นะคะว่าเอามาใช้งานแล้วเป็นยังไงมั่ง อ่า โดยรวมเนี่ยตอนนี้โอเคมากๆเลยกับมุมเลนส์วายแบบนี้นะคะ เห็นบรรยากาศไกลๆ
เออ เอาเลยเอาเลยอ่ะเดิน เดินเลยเออทรงตัวนั่นแหละนั่นแหละก้าวยาวๆก้าวมาถึงนี่เลย ลองดู เอออ่าอีกนิดเดียวอีกก้าวหนึงเออเห็นไหมเออ เอออ่ะทีนี้เอามือนี้มาข้างหน้า ใช่ แล้วก็เอาขาก้าวใช่ อย่างนั้นแหละค่ะ อ่ะเออ เออนั่นแหละวิธีปีนอ่า อ่า เห็นไหมยากไหม เออ อ่าปีนอ่ามาเอามือจับเลยค่ะ <laughs>
ได้ลูกหนูพยายามก่อนไปหนูพยายามทำเหมือนพี่เขาว่าพี่เขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า ใช่ค่ะ อ่า ได้ไหม
อุ้ยเก่งมาก